สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมป๊อปเพชรยนต์อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่สาขาหนึ่งนะ มารีวิว Fortuner หน้าแชมป์คันนี้นะครับ ต้องบอกว่าหน้าแชมป์เรามีประมาณเกือบ สิบ คันได้นะ หากท่านใดสนใจยังไม่ชอบใจคันนี้นะ เรายังมีอีกประมาณ สิบ คันให้เลือกเลยทีเดียวนะครับ คันนี้ที่ผมจะมารีวิวนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ เป็น Fortuner หน้าแชมป์ขับสองนะครับ เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสอง สีขาวมุกนะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดสนใจคันนี้นะ ติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะ ป๊อปเพชรยนต์ ศูนย์หกสี่ หกสี่สอง สามเก้าห้าห้า เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้นะครับ เจ้าของเดิมนะครับ ตกแต่งมาให้ค่อนข้างพอสมควรเลยนะครับ ตกแต่งภายนอกนะ เครื่องยนต์ก็ยังเดิมๆนะ ภายในก็ยังเดิมๆนะครับ มีเปลี่ยนล้อนะครับ ใส่สเกิร์ตมาให้รอบคันสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวพาไปชมนะครับ รายละเอียดของตัวรถคันนี้นะครับ ว่าสวยงามขนาดไหนยังไงนะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับ ท่านใดที่ชอบคันนี้นะ แคปหน้าจอนะ และแอดไลน์ส่งมาหาผมได้เลยนะ อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ มีไฟแนนซ์บริการให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ หากไม่สะดวกมา รับรถด้วยตนเองก็มีบริการรถสไลด์ด้วยเช่นเดียวกันนะ จัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับ คิดเงินตามระยะทางนะ เช็คก่อนได้นะครับ โทรมาหาผมได้นะครับ แอดไลน์มาได้ ยินดีให้คำปรึกษา ยินดีให้คำแนะนำเนาะ เดี๋ยวพาไปชมนะครับ รายละเอียดของตัวรถคันนี้นะครับ มาดูกันที่ฝากระโปรงหน้ากันก่อนเลยนะครับ เนียนๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีริ้วรอยสะเก็ดหินแต่อย่างใดเลยนะครับ สวยๆเนียนๆนะ ผิวพรรณนะ ในส่วนของฝากระโปรงเหลี่ยมสันต่างๆนะ สีบางๆแบบนี้นะครับ กระจังหน้าโครเมียมใหญ่ๆนะ มีตาโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางชัดเจนแบบนี้เลยนะครับ ขึ้นชื่ออยู่แล้วเนาะ โตโยต้าแบรนด์หลักนะครับ ราคานะ ไม่มีตกแน่นอนนะครับ ถึงจะตกเป็นมือสองก็ตามเนาะ เวลาซื้อไปขายต่อนะครับ ราคาไม่ร่วงไม่หายไปอย่างแน่นอนเนาะ ในส่วนของไฟหน้านะครับ เป็นไฟโปรเจคเตอร์ลูกแก้วกลมๆแบบนี้นะครับ โคมไฟไม่มีรอยแตกรอยร้าวรอยหมองแต่อย่างใดเลยนะ ไฟทั้งสองข้างต้องบอกว่าสวยมากๆเลยนะครับ กันชนหน้านะครับ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะ มาพร้อมกับสเกิร์ตสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันนะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีให้เรียบร้อยแล้วนะ สเกิร์ตนะ ดีไซน์ออกมาได้ลงตัวมากๆเลยนะครับ รอบคันนะ ไม่ว่าจะเป็นบันไดข้างก็ด้วยนะครับ ครอบบันไดข้างนะครับ สวยๆเลยนะครับ ลงตัวมากๆสำหรับคันนี้ ท่านใดมองหาอยู่นะครับ ไม่ต้องไปตกแต่งเพิ่มเติมอะไรแล้วนะ คันนี้ค่อนข้างที่จะพร้อมเลยนะครับ แต่ไม่ใช่ขับสี่นะ คันนี้ต้องบอกก่อนนะครับ เป็นขับสองเนาะ ขับสองนะ เอาไว้ขับเท่ๆนะครับ วิ่งทางเรียบได้เนาะ หากขึ้นเขาจริงๆ ถ้าขึ้นจริงจังเลยก็ต้องขับสี่นะครับ แต่ถ้าขึ้นเขาขึ้นดอยปกติก็ขับสองก็เพียงพอนะครับ หากไม่ได้ไปลุยแบบ หนักๆจริงๆนะครับ มาดูในส่วนของล้อกันบ้างนะครับ ล้อสวยๆแบบนี้เลย นะครับ รัดด้วยยางกิตินะ ซีรีส์ยาง สอง หก ห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด แม็กขอบ สิบแปด ขอบใหญ่ๆแบบนี้นะ ลายคล้ายๆใบมีดคู่หน่อยเนาะ สำนัก เอส เอฟ ดับเบิลยู นะครับ Super Force เนาะ สวยๆ ยางปี หนึ่งเก้า นะครับ นี่ยางปี หนึ่งเก้า นะ ยางออฟโรดโดยเฉพาะเลยนะครับ ดอกยางเขาจะใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ไว้ตะกุยดินเนาะ น่าใช้นะ เจ้าของเดิมตกแต่งมาค่อนข้างที่จะลงตัวมากๆเลยนะครับ มาดูซุ้มด้านในนะ ซุ้มไม่มีรอยผุก่อนเลยนะครับ โช้คเดิมสปริงเดิมนะ นี่ปีกนกอะไรต่างๆก็ยังเดิมๆนะ ซีล สวยๆนะ คัสซี่นะครับ นี่ ไม่มีรอยตัดต่อไม่มีรอยเชื่อมใหม่แต่อย่างใดนะครับ สติกเกอร์ ที อาร์ ดี ตัวนี้เจ้าของเดิมตกแต่งเพิ่มเติมมาให้นะ บันไดข้างที่จริงจะไม่ใช่แบบนี้นะ ตัวนี้อ่ะพื้นเนี่ยเนี่ยไอตัวดำๆเนี่ยคือ บันไดข้างของจริงนะ อันนี้เป็นตัวครอบเจ้าของเดิมแต่งมาให้อีกทีหนึ่งนะ ต้องบอกว่าสวยลงตัวเลยทีเดียวนะครับสำหรับคันนี้กระจกนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะ พับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วมีไฟเลี้ยวในตัวให้ด้วยนะครับ กระจกทุกบาน โตโยต้าทุกบานนะครับ กระจกเป็นกระจกแท้ตาโตโยต้ารอบคันนะครับ ฟิล์มมีให้รอบคันเช่นเดียวกันนะ ฟิล์มข้างประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ฟิล์มหน้าน่าจะประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ หากมองจากตรงนี้เนาะ กันสาดมีให้รอบคันเช่นเดียวกันเนาะ เดี๋ยวมาดูหลังคานะครับ สวยเนียนมากๆเลยนะครับ นี่ แหลกหลังคานะ ใช้งานได้ปกติ ลอนหลังคานะ นี่สวยๆ ไม่มีบุบไม่มีบุ๋มนะ สีไม่ถลอก ไม่มีรอยสะเก็ดหินแต่อย่างใดเลยนะครับ มือเปิดได้เป็นโครเมียมนะ มาพร้อมกับเบ้ามือเปิดโครเมียมกันรอยเช่นเดียวกันนะครับ มาดูภายใน สะอาดสะอ้านมากนะ เจ้าของดูแลรักษาดีมากๆเลยนะครับสำหรับคันนี้ได้ไปนะ ไม่ผิดหวังแน่นอน คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นงานซีลประตูหัวน็อตเดิมๆทั้งสิ้นนะ แผงประตูไม่มีช้ำเลย ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยแตกร้าวแต่อย่างใดนะครับ สวยๆเลย ภายในนะมาดูโครงสร้างกันนะครับน็อตแก้มหน้าด้านซ้ายนะ หัวน็อตเดิมๆไม่เคยแกะเคยไขเลยนะครับ สวยมากนะครับ ซอกประตูฝั่งซ้ายนะ สครับเพจนะครับ เรืองแสงด้วยนะครับ ตัวนี้นี่ เจ้าของติดตกติดตั้งเพิ่มเติมมาให้นะครับ นี่ สวยมาก ตกแต่งได้ลงตัวมากๆนะครับ ชอบมากเลยคันนี้ ผมเลยมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ เสา A เสา B นะ หัวน็อตไม่เคยแกะเคยไขเลยนะครับ มาดูโครงสร้างกันเนาะ เม็ดอาร์คเดิมๆทั้งนั้นนะครับ นี่ การันตีให้อยู่แล้วนะครับ รถทางเพชรยนต์เรานะ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับ หากตรวจพบเจอนะ ยินดีคืนเงินเต็มจำนวนเลยนะครับ ภายในสวยๆเลยเป็นทูโทนนะ เบาะนะครับ ไม่มีขาดไม่มียับเลยนะครับ เบาะเต็มใบใช้งานได้ปกติเนาะ มาดูด้านหลังนะครับ นี่กว้างขวางนะครับ ด้านหลังเนาะ แผงประตูไม่มีแตกไม่มีร้าวนะ ซีลประตูต่างๆ ก็ยังอยู่ในสภาพเดิมๆทั้งสิ้นเลย สติกเกอร์เดิมๆอยู่ครบถ้วนนะ แผงประตูไม่มีช้ำเช่นเดียวกันนะครับ สวยๆแบบนี้ เบาะสามารถพับได้นะครับ เบาะแถวนี้นะ เบาะพับได้จะเป็นทรงนี้นะครับ นี่ เบาะทรงนี้นะพับได้นะครับ เบาะแถวหลังก็สามารถพับได้เช่นเดียวกันนะครับ เบาะแถวหลังก็พับติดกำแพงได้เลยนะครับ นี่ติดด้านข้างเนาะ เม็ดอาร์คนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประตูด้านหน้าด้านหลังเนาะ อยู่ครบถ้วนทั้งสิ้นเลย สวยๆแบบนี้นะคุณผู้ชม คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ ได้คันนี้ไปนะ เจ้าของเดิมตกแต่งมาให้เรียบร้อยหมดแล้ว เสา A เสา B เสา C นะ สวยๆ ระบบเบรกคู่หน้าได้เป็นดิสนะครับ คู่หลังจะได้เป็นดัมนะสำหรับ Fortuner คันนี้นะครับ คัสซีหลังด้านซ้ายนะ สวยๆ ไม่มีรอยตัดต่อเลยนะครับ นี่ไม่มีรอยผุก่อนนะครับ ผิวพรรณบางๆนะครับ น่าใช้เป็นอย่างมากนะครับ มาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างดีกว่านะครับ ด้านหลังนะ กระจกหลังมีไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สาม ติดอยู่ด้านบนเลยนะครับ สปอยเลอร์นะครับ ด้านบนตรงนั้นนะครับ กระจกหลังมีที่ปัดน้ำฝนมาให้ไฟนะ มาดูไฟกัน ไม่มีแตกไม่มีร้าวสวยๆแบบนี้เลย โคมไฟใสปิ๊งเลยนะครับ คิ้วฝาท้ายโครเมียม ตา Fortuner นะครับ ตรงรุ่นนะครับ นี่ ไฟไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีหมองเลยนะครับ ด้านท้ายต้องบอกว่าสวยมากนะ ชุดแต่งก็มีให้รอบคันเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นท่อหลอกนะ เห็นท่อสี่ใบตรงนี้ อ่ะ ท่อจริงจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ นี่ ท่อจริงอยู่ตรงนี้นะ อันเดียวนะครับ ชุดแต่งสเกิร์ตสวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านในกันนะครับ กล้องมองหลังมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคันนี้ไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มเติมเนาะ มาดูโครงสร้างภายในกันนะครับ แอร์ราวสามแถว เย็นฉ่ำแน่นอนนะครับ นี่ อ่ะ ให้ดูหลังคาก่อนนะนี่ ภายในสะอาดสะอ้านนะ เบาะก็จะพับได้แบบนี้นะครับ ด้านข้างเนาะ เบาะตัวกลางก็พับได้ไปด้านหน้านะครับ มาดูโครงสร้างด้านหลังกันนะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ สติกเกอร์กันรอยนะครับ สติกเกอร์เหรียญบาทก็ยังอยู่ครบถ้วนเลย รางน้ำสวยมาก ฝาท้ายไม่เคยแกะเคยขันเลยนะครับ อยู่ในสภาพเดิมๆทั้งสิ้นเลย นี่คุณผู้ชม ทั้งสองฝั่งเลยนะ เม็ดอาร์ครางน้ำสติกเกอร์เหรียญบาทอยู่ครบถ้วนเลยนะครับ มาดูอุปกรณ์กัน อุปกรณ์แม่แรงนะครับ มีให้ครบถ้วนเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาเก็บนะครับ ใส่ยากนิดนึง เดี๋ยวมาเก็บให้นะครับ นี่ สวยๆนะ ภายในสะอาดสะอ้านกว้างขวางแบบนี้เลย น่าใช้มากๆนะครับ มาดูด้านล่างกัน เจ้าของทำอะไรมาบ้างนะครับ ยางอะไหล่มีให้นะครับ เฟืองท้ายไม่มีหยดไม่มีไหลเยิ้มแต่อย่างใดนะ เฟืองท้ายก็ยังอยู่ในสภาพเดิมๆ โช้คเดิมนะครับ ช่วงล่างแห้งๆเลยนะครับ คลีนๆแบบนี้เนาะ ฝามาดูฝาหลังกันนะครับ สวยๆนะครับ นี่เดิมๆนะ ฝาท้ายไม่เคยแกะเคยไขนะครับ ซีลนะ เล็บจิบเข้านิ่มๆแบบนี้เลยเนาะ หากท่านใดนะครับ สะดวกนะ มารับชมด้วยตนเองนะ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับ สามารถเข้ามารับชมได้ทุกวันเลยนะครับ ไม่มีวันหยุดเลย เปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นเลยนะครับ ติดต่อเซลล์ป๊อปได้เลยนะครับ มาดูคัสซีหลังด้านขวากันบ้างดีกว่านะครับ นี่ไม่มีรอยตัดต่อไม่มีรอยผุก่อนนะเลข body ตัวถังนะ ชัดๆคมๆแบบนี้นะครับอยู่ครบถ้วนเลยผิวพรรณบางๆเนาะ ผิวพรรณบางๆเลยนะครับสำหรับคันนี้สีสันต้องบอกว่าเต็มเลยนะครับสีจัดเต็มเลยไม่มีตำหนิเลยนะครับในส่วนของงานสีเนาะภายในเขาจะตกแต่งเป็น two-tone นะ ประตูซีลเดิมๆแผงประตูต่างๆนะกระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะครับออโต้บานคนขับเรียบร้อยแล้วนะครับ น็อตแก้มหน้าด้านขวานะหัวน็อตเดิมๆนะครับไม่เคยแกะเคยไขเลยซอกประตูนะครับสวยๆไม่มีริ้วรอยของละอองสี นะครับเสา A เสา B นะครับประตูนะไม่น็อตไม่เคยแกะเคยไขเลยสติกเกอร์ตำแหน่งเดิม part เดิมโรงงานอยู่ครบถ้วนเลยนะครับโครงสร้างตัวรถนะต้องบอกว่าเดิมๆอีกแล้วนะครับนี่ เม็ดอาร์คอยู่ครบถ้วนแน่นอนนะซื้อรถกระทางเพชรยนต์เรานะครับการันตีให้นะครับรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำอย่างแน่นอนไม่มีกับไมค์ก็ไม่นะไม่แท้ไม่เดิมแน่นอนตรวจสอบได้ที่ศูนย์บริการทั่วประเทศเลย นะครับ กระจกพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับเบาะนะครับเป็นเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะปรับได้หกระดับนะครับนี่ใช้งานได้ปกติเลยพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะสองฝั่งนะครับฝั่งซ้ายสามารถควบคุมเครื่องเสียงได้จากตัวพวงมาลัยเลยนะครับ ฝั่งขวานะครับควบคุมหน้าจอเรือนไมล์ได้เนาะพวงมาลัยไม่มีลอกไม่มีร่อนนะครับ cruise control มีให้ด้วยนะ สำหรับใครที่ขับรถทางไกลนะครับเมื่อยเท้านะครับไม่อยากเหยียบนะสามารถล็อกความเร็วได้ด้วยนะครับจากตรงนี้เลยนะครับแอร์แบ็กมีให้ด้วยกันคู่หน้านะครับ เดี๋ยวไปดูเลขไมล์กันนะครับสำหรับคันนี้ พาชมเลขไมล์นะครับ เลขไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันกิโลเมตรเท่านั้นนะคุณผู้ชมไม่เยอะเลยนะครับต้องบอกว่าน้อยมากๆเลยรถปีหนึ่งสองเลขไมล์ หนึ่งสี่เองนะครับรถหนึ่งสองรถสิบเอ็ดปีแล้วนะ วิ่งปีละหมื่นนิดนิดเท่านั้นเองนะครับน้อยมากๆเลยสภาพแบบสดมากสำหรับคันนี้นะไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะสภาพคอนโซลนะครับนี่สวยๆมีคราบเล็กน้อยเนาะคราบกาวเดี๋ยวตรงนี้ให้น้องๆทีมงานจัดการให้ไม่ต้องเป็นกังวลไปนะครับ อ่ะมาดูกล้องถอยหลังกันใช้งานได้ไหมนี่กล้องถอยหลังใช้งานได้ปกติวิทยุเดิมโรงงานเลยนะครับแบบนี้เลยมี Navigator ให้ด้วยนะครับนี่ ระบบนำทางเนาะแอร์เป็นระบบออโต้เรียบร้อยแล้วนะครับช่องชาร์จไฟต่างๆมีให้ครบถ้วนคอนโซลกลางค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยเนาะ เกียร์นะครับไม่มีลอกไม่มีร่อนนะที่เก็บของต่างๆไม่มีแตกนะครับ อันนี้เป็นราคาของ บริษัทออกมาโดยตรงเลยราคานี้เลยนะครับผมไม่มีบวกเพิ่มแน่นอนผมขายราคานี้เลย หกแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับปีหนึ่งสองนะไมล์แสนสี่นะครับขายราคานี้ไม่มีบวกเพิ่มแน่นอนนะครับ ติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะป๊อปเพชรยนต์ศูนย์หกสี่ หกสี่สอง สามเก้าห้าห้าเบอร์โทรสามารถ add ไลน์ได้นะครับในส่วนของหลังคานะครับ สวยๆสะอาดสะอ้านเช่นเดียวกันนะ แอร์ด้านหลังนะสามารถปรับได้จากตรงนี้นะครับนี่ แอร์ด้านหลังนะปรับได้นะครับเบาะนะครับเป็นเบาะหนังนะสีเบจเข้มๆนะครับ เดินด้วยตะเข็บด้ายสีขาวเบาะไม่มีขาดไม่มียับไม่มีย่นเบาะเต็มเต็มใบเลยนะครับน่าใช้มากนะครับนั่งสบายๆเลยนะเบาะตัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับ Fortuner เนาะ กระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังมีให้สองฝั่งนะครับเก็บเอกสารสัมภาระต่างๆได้ที่วางแก้วตรงกลางก็มีให้ด้วยนะครับ นี่สภาพเบาะนะ สวยมากนะครับเบาะเนาะไม่ต้องไปเก็บอะไรเพิ่มเติมแล้วรถคันนี้พร้อมใช้เลยนะครับ เบาะไม่มีขาดไม่มียับไม่มีย่นเลยนะครับเสา A เสา B เสา C สวยๆนะโครงสร้างเดิมแน่นอนการันตีให้นะครับแผงประตูด้านหลังไม่มีช้ำเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นซีลหัวน็อตก็ยังเดิมๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวรถเนาะค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากๆเลยนะครับไม่มีตำหนิเลยนะครับเดี๋ยวพาไปชมนะครับในส่วนของห้องเครื่องและตัวเครื่องยนต์กันต่อเลยดีกว่าครับ มาต่อในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่านะครับคันนี้ได้เป็นเครื่อง ดี โฟร์ ดี Common Rail นะครับเครื่องสี่สูบนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดแรงม้าน้ำมันเชื้อเพลิงดีเซลนะครับเติมดีเซลได้อย่างเดียวนะไปเติมเบนซินไม่ได้นะครับมาดูเครื่องยนต์กันนะครับเครื่องแห้งๆเลยนะไม่มีน้ำมันหยดไหลเยิ้มแต่อย่างใดเลยนะครับ เครื่อง วี เอ็น Turbo นะ เดิมๆนะครับรอยมาร์กสีแต้มสีต่างๆก็ยังมีให้เห็นเด่นชัดเลยนะไม่ว่าจะเป็นหม้อลมปั๊มเบรกนะไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับมาร์กสีแต้มสีอยู่ครบถ้วนนะระบบเบรก เอ บี เอส มีให้ด้วยนะครับ กรองอากาศ Air โฟร์ เดิมๆนะครับหม้อพักน้ำน้ำยาหล่อเย็นนะอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับนี่ ไม่ว่าจะเป็นสายพานลูกรอกเนาะไดชาร์จคอมแอร์นะวิ่งกันนิ่งๆเงียบๆแบบนี้เลยนะครับฟังได้เลยนะคุณผู้ชมแบตเตอรี่ใช้งานได้ปกตินะครับนี่ สวยๆเลยเครื่องเกียร์คลัตช์ต่างๆนะ แห้งๆแบบนี้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวดึงนี่ให้ดูด้วยนะครับควันไม่มีไหลนะเครื่องแน่นๆแบบนี้คุณผู้ชม พลาดไปเสียดายแย่เลยนะครับสำหรับคันนี้เดี๋ยวมาดูโครงสร้างตัวรถด้านหน้ากันนะครับคานด้านหน้านะนี่ สติกเกอร์กันรอยนะครับตัวนี้นะก็บ่งบอกได้นะครับว่ารถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะหากรถเกิดอุบัติเหตุนะครับสติกเกอร์พวกนี้มันจะหายไปนะครับตาปั๊มพวกนี้มันจะหายไปนะครับปั๊ม R ปั๊ม L ทั้งสองฝั่งอยู่ครบถ้วนนะน็อตแก้มหน้าด้านซ้ายนะครับหัวน็อตเดิมไม่เคยแกะเคยไขเลยแผ่นเพจเดิมๆนะครับหมุดเดิมๆนะเลข เครื่องยนต์เลขตัวถังตรงแน่นอนนะครับ นี่ หลายคนสงสัยว่าตัวนี้คืออะไรตัวนี้เจ้าของติดตั้งเพิ่มเติมมาน่าจะเป็น เอ่อตัวไล่หนูแน่เลยนะครับตัวไล่หนูนะผมไม่มั่นใจว่าจะใช้การได้สำเร็จแค่ไหนนะเพราะว่าหนูนี่ค่อนข้างที่จะชอบหน้าห้องเครื่องรถยนต์มากๆนะครับนี่ ซุ้มล้อนะสวยๆนะครับหัวน็อตเดิมไม่เคยแกะเคยไขเลยนะครับในส่วนของฝากระโปรงเนาะ น็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับเลยนะครับเดิมๆแน่นอนสติกเกอร์ตำแหน่งเดิม part เดิมโรงงานอยู่ครบถ้วนฉนวนกันความร้อนไม่มีขาดไม่มียุ่ยเลยนะครับตัวนี้นะเครื่อง วี เอ็น Turbo นะมีจมูกแล้วเรียบร้อยนะครับตาปั๊มนะครับชัดๆแบบนี้เนี่ยฝาแท้ฝาเดิมแน่นอนเนาะน็อตทั้งสองฝั่งไม่เคยแกะเคยไขเลยนะครับนี่ แก้มหน้าด้านขวาหัวน็อตเดิมๆนะครับไม่เคยแกะเคยไขเช่นเดียวกันนะนี่ สวยๆแบบนี้นะครับปั๊ม R ปั๊ม L อยู่ครบถ้วนเลย ตัวเลขคานหน้าอยู่ครบถ้วนนะครับนี่ ไม่ว่าจะเป็นคานด้านล่างนะครับ ไม่มีบิดเบี้ยวนะครับ สวยๆเลย ต้องขออภัยในเสียงรบกวนด้านข้างด้วย มีรถมาขายของนะครับ เพราะว่าเราอยู่ติดถนนเลยเนาะ หากท่านใดสนใจนะครับ คันนี้ Fortuner เครื่อง สามพัน ขับ สอง ปี สองพันสิบสอง นะครับ ราคา หกแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ติดต่อเข้ามาหาผมได้เลย ป๊อปเพชรยนต์ ศูนย์ หก สี่ หก สี่ สอง สาม เก้า ห้า ห้า เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้นะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดในการรีวิวรถที่เข้าใหม่มาคันต่อๆไปเนาะ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ